สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้เป็นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก OKJdum สนับสนุนโดย Line @bk8news สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ @bk8news ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ @bk8news ตี 3ตรงนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไก่เดือยทองที่เพิ่งได้อันโตนิโอคอนเต้เข้ามาคุมทีมเนี่ยจะเปิดบ้านเนี่ยพบกับวิเทสอาร์เนมนั่นเองนะจ๊ะสเปอร์ 5 เกมหลังสุดในมือของนูโน่เอสปริโตซันโตก่อนโดนปลดนี่ไม่ดีนะ ชนะ 2 แพ้ 3 นะ ส่วนวิเทสอาร์เนมชนะ 4 แพ้ 1 จาก 5 นัดล่าสุด คู่ที่เกมแรกที่เจอกันเนี่ยนี่คือรอบแบ่งกลุ่มนะ นัดแรกที่เจอกันที่ฮอลแลนด์เนี่ยวิเทสเอาชนะสเปอร์ได้ 1-0 เฉยเลย นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้นูโน่ซันโตโดนปลดด้วยนะอ่ะทีนี้มาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยก็แล้วกันสเปอร์ที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้น่าจะผสมนะชุดใหญ่ชุดเล็กเพราะว่าดูแล้วคอนเต้เอาจริงแน่ๆนะในการประเดิมการคุมทีมนะผู้รักษาประตูเปียรุจิกอลินี่นะแนวรับจาเฟตทันกันกาเบนเดวิสโจโรดอนดาฟิซอนซานเชสตรงกลางเนี่ยพวกเขามีแฮร์รี่วิงส์โรสกิปเดเลอลี่โจนี่โรเชลโซและสตีเฟนเบิร์กไวนะหน้าเป้า เจ๊ดำมองว่าก่อนนั้นเขาใช้เดนสกาเลตถูกไหมดาวรุ่งวันนี้นี่แหละจะต้องกั้นใจใส่ไม่ซนฮึงมินก็แฮร์รี่เคนลงไปค้ำเพื่อที่จะลุ้นทำประตูใส่วิเทสนะมาดูทีมเยือนกันบ้างวิเทสเน้นประตูเป็นมาคัสชูแบทนะตรงกลางแนวรับเนี่ยใช้ยาคอบรัสมุเซนมิดฟิลด์เป็นซอนเดรทอนสตัดและกองหน้าใช้อุสมะดาฟาลูนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้สเปอร์บังคับชนะ 2 ประตู แฟนๆจะโอเคได้ 1 ประตูไม้โอเค 50% ซึ่งก็นำดูแล้ว 1 ประตูกับ 3 แต้มเนี่ยสเปอร์ในวันนี้โอ้โหน่าจะมาแน่ๆแหละคอนเต้ต้องบิ้วกันสุดชีวิตและ 2 ประตู 3 ประตูมีโอกาสเกิดขึ้นสูงเลยนะท็อตแนมฮอตสเปอร์
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำแล้วก็ติดตามมันได้นะในแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First ส่วนใน YouTube ฝากด้วยวิเคราะห์บอลล้วนๆเลยที่โอเคเจ๊ดำนั่นเอง Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะอีหอยหลอดนะเอาวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับฟุตบอลก็แล้วกันเนาะโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า